มะตูมครับ มะตูม มะตูมเนี่ย
เก็บมาแต่สวนยางมานาเฮา
นี่ ครับ เก็บมาจากสวนมานาเฮาครับ
ไปเก็บบักม่วงได้บักตูมมาพร้อม
เพราะว่าต้นบักตูมก็มีบักม่วงก็มีครับสวนเฮา ที่นี่
ไปกินบักตูมบ่ายข้าวเหนียวเด้อค่ะบัดนี้
ลองเคยได้ยินแต่ว่าบ่ายโบกบักม่วงน้อย ต่อไปบ่ายโบกบักตูม
บ่ายบักตูม นี่ผ่าแล้วนะคะมีดสับ
ครับ นี่ ครับเรียบร้อยแล้ว
สับแล้ว
ตัวนี้ก็เฮาก็สิปกติก็ตักตัวนี้ออกตักตัวนี้ออก
เอาใส่ปาก บดนี่มันออกมาแล้ว
ตักตัวนี้ออกมาแล้วโอเค
พอสักกินนี่ติล่ะ
เอา นี่แม่แก้วสิกินนี่โดยการที่ว่าเอาข้าวใส่
นี่กินเนื้อมันค่ะ
กินเนี่ย ก็สิ
แซ่บแซ่บหลาย
บ่ายโบกนี่ต้องขูดขูดขูดก่อนครับขูดขูดขูดเอาขูดเบิ่ง
อันนี้มันสุก
ขูดให้ เนื้อยุ่ยยุ่ยออกมาก่อนเหยียบเนื้อออกเสร็จแล้วก็เอาเข้ามาบ่าย ก็ขยำขยำให้เข้ากันก็ ตักกินครับอ้าวที่นี่ได้ที่แล้ว เบิ่งให้เบิ่งแน่
สมัยเป็นเด็กน้อยตื่นขึ้นยามมื้อเช้าไปเก็บบักตูมโลนบักตูมสุก
อ้าว ซักซักซักขยำขยำ
เอาข้าวเหนียวใส่
เฮ็ดให้เข้ากันมันก็เป็นคล้ายๆกับว่าข้าวสีเหลืองๆครับ เหลืองๆแล้วก็เอามือ บี้เข้าไปแดกเข้าไปนะครับก็สิกิน
กินข้าว บ่ายบักตูมย้อนยุคเด้อค่ะ
ส่วนพ่อศักดิ์บัดส่วนพ่อศักดิ์นี่ กินทั้งรันเลยบัดนี้บ่กินข้าวบ่าย บักตูมครับ
พอสักกินยางมันนำ
กินตัวนี้สิมียางพร้อม
จักหน้าใส
แซ่บครับเพิ่นบอกว่าบักตูมเป็นยา
อย่างหนึ่งเขาก็เอาไปฝานต้มน้ำนะ
ก็เลย ปีหนึ่งได้กินทีหนึ่งครับปีหนึ่งได้กินทีหนึ่ง แบบมียางนำอยู่
ค่ะ แซ่บๆค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อยากกินมากเลยค่ะมานาเฮาค่ะ
ช้อนตักกินได้หนู
แซ่บหลายมื้อนี่แหละล้างแล้ว
เรียกว่าข้าวบ่ายบักตูม
ข้าวใบตุ่มซ้อนก็ได้ แซ่บหลายค่ะ
อยู่นี่มีทั้งบักตูมมีทั้งบักม่วง เดี๋ยวบ่ายแบบใดครับ
หากินเบิ่ง
นี่
ซ้อนมาติล่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวม่วงกับใบบักม่วง
คุณเอามาเคยกิน
บักตูมกับใบบักตูมครับ
นี่ใบบักตูมนะคะ
มานะเฮาอุดมสมบูรณ์มากินนะครับเด้อครับ
แซ่บหลายค่ะ
ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ โอกาสหน้ามาเยี่ยมครับสวัสดีครับ
ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปของแม่แก้วนะคะ